ผู้ชายคนนี้หายตัวไปในป่ากลางภูเขาเกือบอาทิตย์หนึ่งหายไปเฉยๆแล้วอยู่ๆก็โผล่กลับมาที่โรงเรียนค่ะใช้ชีวิตปกติเลยแต่ปรากฏว่าพอเพื่อนถามว่าจำเหตุการณ์ที่หายไป1อาทิตย์ได้ไหมบนภูเขาเกิดอะไรขึ้นมันบอกว่ามันจำอะไรไม่ได้แล้วกลับออกมาก็อย่างที่บอกค่ะใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปโรงเรียนดูหนังกินไอติมเหมือนเดิมปกติถ้าเป็นคนธรรมดาคงต้องทำอะไรบางอย่างหรือไปแจ้งตำรวจแต่เขามีอาการตรงข้ามทุกอย่างจนเพื่อนสนิทเขามีความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างมันแปลกไปเขาก็เลยตัดสินใจถามมึงไม่ใช่เพื่อนกูใช่ไหมหลังจากพูดคำนั้นเสร็จผู้ชายคนนี้หน้าตาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแบบเหลวเละเหมือนกำลังจะแบบละลายลงมากองที่พื้นตอนนั้นเพื่อนเขาคือช็อกไปเลยซึ่งมันค่อยๆเข้ามาใกล้เพื่อนคนนี้แล้วก็ยอมรับไปตรงๆค่ะว่าใช่กูไม่ใช่เพื่อนมึงหรอกเพื่อนมึงตุยเย่ไปตั้งนานแล้วพร้อมกับบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดไม่งั้นมันจะจัดการคิวผู้ชายคนนี้ทิ้งตอนนั้นผู้ชายคนนี้คือช็อกไปเลยเพื่อนกูกลายเป็นตัวอะไรไปแล้ววะซึ่งมนุษย์ทั่วไปจะมองไม่ออกเลยเว้ยว่าอีผู้ชายคนนี้มันเป็นอะไรมีแต่พวกหมาแมวหรือว่าคนแก่เท่านั้นที่เวลาเดินผ่านไปผ่านมาผู้ชายคนนี้จะมีอาการแปลกๆอย่างมีคุณยายคนนึงค่ะผ่านมาเจอเขาแล้วก็วิ่งหนีกลับบ้านไปเลยเช้ามาอีกทีปรากฏว่าคุณยายคนนั้นกลายเป็นสลบคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ที่ขึ้นไปติดอยู่บนภูเขามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปดูได้บน Netflix เรื่องนี้ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะมีซับไทยใครรู้เรื่องนี้แล้วบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ